มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินเป็นเมนู ก๋วยเตี๋ยวพริกกะปินะคะ กับนี่เลยกุ้งดองซีอิ๊วอันนี้โมทำเองนะ แต่ว่าอันเนี้ยไปซื้อมาไม่ได้ทำเองนะทุกคนก็ก๋วยเตี๋ยวกะปินี่โมเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะออกไปกินข้างนอกนะ น่าจะนานมามากแล้วอะวันนี้ก็เลยอยากกินอีกนะ ก็เลยจัดมากินที่ห้องเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวคือโมต้องสั่งเป็นเนื้ออย่างเดียวเลยเนาะ เราก็จะมีพริกอันนี้ก็คั่วเอง น้ำลายไหลแล้วมาเลย ใส่เส้นนะ นี่ใส่ลงไปเลย อาวุธ แล้วก็ จะมาปรุงให้ทุกคนดูด้วยเนาะ เดี๋ยวโมเหยบพริกไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันเนาะ แต่อาจจะกินไม่หมดหรอกเพราะว่า มันเยอะ แต่อยากจะเผ็ดๆไง มาโมมาปรุงกันเลย ใส่ไปเลย อาจจะปรุงไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าเราต้องกินพริกอีกเนาะ น้ำส้ม น้ำตาล น้ำตาลถุงเดียวไม่น่าจะพอเพราะว่าโมเป็นคนชอบติดหวานนะ ใส่ของเราไปอีก
เอาแล้วน้องจะแกะของเขาทำไมล่ะน้องไม่ใส่ของเราทีเดียว
เออ นั่นน่ะสิ แล้วก็น้ำปลา นี่เลย คลุก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น ชิมทีเนี้ย โอเคละ ขอเปิดลิ้นด้วยการกินกุ้งดองฝีมือตัวเองนะทุกคน อันนี้ก็ตำเองนะ อร่อย กรึบกรึบหวานหวาน
เอาทำไมกุ้งดองแล้วมันหวานนะกุ้งดองต้องเค็มไม่ใช่เหรอ
หวานหวานเค็มเค็ม
<laughs>
มา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ต้องกินกับพริกกะปิเลย ของชอบ คือถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวประจำนะโมก็จะต้องแบบมีพริกกับกะปิ แล้วก็เหมือนจะต้องถือเตรียมไว้แบบนี้ทุกคนแล้วก็ อีกมือนึงก็ อย่างนี้เลย แซ่บ เพราะว่าเราต้องได้กินพริกอันนี้อยู่เราก็เลยไม่ต้องเอาอันนี้เผ็ดมาก หอม กลิ่นกะปิ มาทุกคน มากินด้วยกัน ของโปรด แต่ถ้าเป็นพริกเขียวอ่ะมันจะแบบ อร่อยกว่านี้นะ เดี๋ยวเอาน้ำให้หน่อย เริ่มเผ็ด เผ็ดละเผ็ดเพราะว่ากินพริกอันนั้นแหละแต่ว่ามันสะใจดีนะ แล้วเหงื่อก็จะออกตรงนี้
เขาไม่ชอบเหงื่อน้องออกตรงปากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนคนลำบาก เหมือนน้องเหนื่อยเขาไม่ชอบ
เหมือนยังไง
เหมือนน้องลำบากอ่ะ เขาไม่อยากให้น้องลำบาก
ตลกอ่ะ <coughs> ตอนโมไปกินข้าวใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมันร้อนใช่ไหมแล้วเหงื่อโมออกเหงื่อโมจะชอบออกตรงนี้ ทุกคนเคยเป็นไหมแบบ ออกตรงเนี้ยออกแบบเป็นเม็ดเม็ดเป็นผุดๆเลยเพราะว่ามันร้อนไงโมกินข้าวต้มแล้วนิวเขาก็มาเช็ดให้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบที่เหงื่อโมออกตรงนี้ก็เลยถามว่าเพราะอะไรเขาก็เลยบอกว่า เหมือน เหงื่อออกตรงเนี้ยเหมือนโมจะลำบากเหมือนจะทุกข์อะไรเงี้ยหรอ เหมือนจะมีความทุกข์เหมือนจะมีความเครียดอะไรเงี้ยหรอ
อืม
ประมาณนั้นปะ แล้วเธอก็เอาเช็ดชูมาเช็ดให้เขา
อืม
ตลกอ่ะ ก็ทำไงได้อ่ะมันห้ามไม่ได้นี่ อร่อย
จริงๆมันต้องเป็นพริกเผาปะ
ใช่
พริกที่เอามาเผาอ่ะ
พริกจี่ แต่แถวนี้ไม่ค่อยมี แถวในกรุงเทพนะโมยังหาร้านที่แบบเป็นพริกจี่ไม่ได้อะส่วนมากก็จะมีแต่พริกสดแต่มันก็แก้ขัดได้แต่ถ้าให้อร่อยจริงๆอ่ะต้องเป็นพริกย่างพริกจี่พริกสีเขียว
แต่บางคนเขาก็กินเอากะปิผสมด้วยนะ เป็นเครื่องปรุง
จะโมอ่ะชอบกินทีละคำกับพริกก๋วยเตี๋ยวคำหนึ่งแล้วก็พริกตาม กับกะปิ
สีสวยมากเลย
ชิมไหม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ไหน
พิมมาฝั่งนี้สิ
น้องก็ป้อนเขา
อันนี้เหมือนกุ้งโมดองเล่นๆไว้เฉยๆ กินเวลาอยากกิน อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เป็นแบบดองซีอิ๊วอะ ไม่ใช่รองน้ำปลา
อืม รสชาติแบบ ต้องกินกับข้าวอ่ะโอ้ยแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเนื้อคือแบบกรึบๆ เอาไหมเอาไหม
คำ คำดู เขาอ่ะต้องเอา กะปิอ่ะ
แล้วเธอกินพริกไหมก็กิน
กินกัดนิดเดียวเขาเวลาเขากินเขากินแบบนี้
แต่พริกอันเนี้ยมันได้ความเผ็ดแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ความหอมเท่าแบบเท่าพริกสีเขียวอะสีเขียวอ่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะได้ความหอมด้วยหอมพริก
อ่ะ เผ็ดด้วย
มาต่อทุกคนอร่อยมาก
แล้วจริงๆมันก็ต้องเป็นน้ำตกด้วยปะ
ใช่ต้องเป็นน้ำตกนัวๆเลยอ่ะอันเนี้ยถือว่ามันไม่ได้น้ำตกมากอะ ถ้าของจริงต้องแบบน้ำข้นๆดำๆคักๆเลยอะทุกคนเนาะ ถ้าใครเคยกินนะแบบต่างจังหวัดอาจจะมีเยอะโคตรโคตรคิดถึงเลยอะ อร่อย ตีเหงื่อเขาออกอีกแล้ว เผ็ด จัดจุ้งบางแม่ แต่ถ้าคนกินแบบเนี้ย ก็ต้องเป็นคนที่กินเผ็ดได้ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็เผ็ดอยู่อะ เผ็ดแบบเผ็ดไม่ได้จากเครื่องปรุงอะ เผ็ดแบบเป็นพริกแกล้ม พริกก็หวาน ชิ้นเนื้อแท้ ไม่มีผสมเลย แป้งล้วน
เอ้ย
เราเล่น เดี๋ยว
ครับ
เผ็ดมากไม่เผ็ดเลย แต่สีเดียวกันนะ อร่อยทุกคน ลองไปหามากินดูแต่ว่าร้านที่โมไปซื้ออ่ะเขาไม่มีพริกอันนี้มาให้นะอันนี้โมเอามาคั่วเอง พริกที่อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละแล้วก็กะปิ ถ้าใครไม่มีก็ทำแบบโมก็ได้ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมา ก็เอาพริกมาจี่คั่วเอง ข้าวเย็น อันนี้ไม่เผ็ดนะทุกคน หวาน
มันเข้ากันเลย
อร่อยเลย
กินกับกะปิเนี่ยนะ
อันนี้พอละ เดี๋ยวมาต่อกุ้งดอง เผ็ดแห้งเผ็ดหาย เผ็ดตื่น น้ำจิ้มก็เด็ด โอ้โล่งเลย เนื้อเด้งเด้ง กรึบ
อิ่มยัง
อิ่มละ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้โมกับนิวด้วยนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มีนาว